สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้เจอกันในป่าอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอกันในป่านะคะ เข้าป่าหาเห็ดจ้า ฤดูเห็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า รีบเก็บรีบเก็บจ้า มาเด้อจ้า มาเข้าป่ากับ Farang Fang Kong นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตามไปดูว่าเราจะได้เห็ดอะไรกลับบ้านบ้างจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปกันเลยค่ะ ได้หลายเทื่อแล้วจ้ะนี่ ดอกนี่
แกงแพ้มันนี่แหละ
อีมัดขอ ห่วย มาไก่ ต้องขอ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กำลังว่าบ่เห็นว่าซั่นนี่จ้ะนี่ คุณประกรณ์ฮ้องอยู่ไกลๆ พุ่นบ่เห็นเพิ่นว่านี่เด้จ้ะ นี่ นี่ งามขนาดเลยจ้ะ โอ้ เป็นคู่เป็นคู่อยู่จ้ะ หมวกส้มนะจ๊ะ คู่เป็นคู่ ขายาวอาดลาด โอ้ สิแม่นเพิ่นงามคักงามแน่ ขาลายพุ้นน่ะ ตั้งเก้อเก้ออยู่พุ้นน่ะ โอ้ ยังงามอยู่ นี่ งามอยู่จ้ะ นี่ ต้อนยายพิน ต้อนยายพิน พุ้นน่ะ งามคักจ้ะ สุดยอด เดี๋ยว จะมาเบิ่งแหม ขาว่าแม่นขาข่อยพุ้นน่ะ มันพลาดได้จังใด บอกว่าย่างมาพุ้น เผิ้งขาลายตั้งตดโปดอยู่พุ้น โอ้ ว่าแม่นขาคนเก็บเด้อดอกนี่พุ้น ปะติโท สุดยอดเด้อนี่ดอกนี่ <laughs> พลาดได้จังใด ข่อยว่าแล้วเจ้าย่างข่อยบ่มั่นใจ นี่ ขาลายดอกหนึ่ง ได้บ่นี่ โอ้ เออ นี่เห็ดยายพิน ยายพิน นี่จ้ะ ขาลาย เอ๊ะ หมวกน้ำตาลจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ ขาลายจ้ะ ขาลาย เห็ดเริ่มออกหลายแล้ว ได้เก็บอยู่ตลอดจังสิฮะ ทุกเทื่อกะย่างจนเมื่อยจังได้ดอกหนึ่ง นี่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ย งามสง่า อึบ นี่ได้พอมึงย่างกายสองดอกนี่
โอ้ แบบ
งามงาม
พี่คนเลี้ยงใส่
พี่ สองดอกงามงามๆ นี่ เห็นบ่
ย่างกายเสีย
เออ ดอกอ่อนๆ ย่างกายพี่ มันนั่นสีเดียวกับใบไม้บ่ อีหลีก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
เห็นดอกนี่ย่างกายสองดอกกันเสีย มา
เมื่อย
เออ
เอากิบขึ้นมาให้แน่
เออ
ก้มเงยก้มเงยเมื่อยเว้ย
ใส่ถุงมือมากัดกัน
อ่ะ จ้ะ ยังบ่ตัดขา เต็มกระตาเฮา จังสิไปตัดขา นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ พูดนะ ตั้งคู่หมูอยู่นี่จ้ะ นี่ โอ้ย นี่ก็แซ่บจ้ะ ตั้งอยู่แป้นเอิดเติดจังสิล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดนะ เห็ดบ่อยู่หกเด้อจ้ะ เห็ดเฮาอยู่เป็นแป้นสิล่ะ เก็บง่ายๆ สำบายสำบาย แต่ก็ยังบ่แป้นท่อประเทศอื่นเพิ่นอยู่จ้ะ ประเทศอื่นเพิ่นนี่ แป้นกว่านี้อีกจ้ะ ขาลาย ขาลายดอกหนึ่ง นี่ สวยงามจ้ะ ดอกนั่นใหญ่ละบ่เอา โอ้ย ดอกน้อยนี่ เดี๋ยวบ่เห็นจ้ะ ย่างกาย นี่ นี่ข้ามใบบัดนึงมึงยานี่ โอ้ย ดีนะบ่เหยียบหัวแบนแต่แต่ คันเห็นดอกใหญ่เพิ่นละเบิ่งโลดจ้ะ นี่ดอกใหญ่เพิ่นบ่เอาจ้ะ เบิ่ง เพิ่งขาลายตั้งโตดโปดอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ นี่จ้า ผึ้งขา เอ้า นี่ โอ้ย มันกินซะนี่หมุนอุ้ยปุ้ยบ่เอาละ นี่เด้ ได้บ่นี่ดอกนี่ นี่ได้ไหม โอ้ย นี่ก็นิ่มละ บ่เอา นี่เด้ นี่ก็สิได้อยู่บ่นี่ นี่ได้ โอ้ ขายาวมาก อันนี้ นี่ก็สวยได้ นี่ มันเปียหมูต้งพองว่าเหลืองๆ ค่ะ นี่จ้ะ งาม นี่จ้ะ หมวกส้ม เห็นบ่ ส้มสวยมาก นี่จ้ะ หมวกส้ม มาพี่เฒ่า เดี๋ยวบ่เห็น งามงามรุ่น มาพี่ สุดเดียวกันเบิด นี่ แต่หมวกส้มจ้ะ พี่ ส้ม หมวกส้ม ส้ม หมวกส้ม นี่จ้ะ ถึงหาตาก็เหลียวเบิ่งหม่องใหม่ไปเรื่อย นี่จ้ะ ขางามแท้งามว่ะ ขาใหญ่คักใหญ่เนี่ย นี่ อาทิตย์นี้ไคแน่ ย่างเก็บย่างเก็บเนาะ เห็นตลอด หมวกส้ม หมวกส้ม เดี๋ยวเอาขาลายตรงนี้ก่อน หมวกส้มงามแท้งามว่า เพ้อเวอร์พะว่าอยู่ เหลียวบ่เห็น เบิ่งแน่จ้ะ ขา ป๊าด สะออนแท้หมวกส้มนะ ปะติโถ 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 ขาเพิ่นงามงาม ขาอีหยังคือมา พอมึงหมวกส้มขางามงามแข็งดีขนาดเลย เพิ่นออกสุดแรกเนาะ พอมึงเนาะ มันเลยงามเนาะ ป๊าด ขาแม่ ข้อยว่าแม่นขนมปัง เออ เหยียบงาไม้หักดังแฮงแท้แฮงว่ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ป๊าด ขาดอกนี่แม่ว่าแม่นขนมปังเลย เป็นแบบทรงนิ่มๆ อันบ่แม่นนิ่มนะ นุ่มๆ อันนุ่มคือขนมปังเด้ บ่แม่นนุ่มเฒ่าเด้ พุ้นดอกนั่นบ่เอา เฒ่าละ ไป โอ้ย ย่างไก่ เบิ่งแน่เฒ่า ขางามได้งาม เอาจับเอา พุ้นน่ะ เผิ้งอันนั้นเฒ่า เผิ้งขาลายเฒ่า บ่เอา ดอกนั่นเฒ่าละ โอ้ย หมวกส้มเพิ่นงามงาม ขาน้อยแท้
พุ้นทางหน้า
พุ้น ป่าหมวกส้ม ป่าหมวกส้มจ้ะ เหยียบไม้แตกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ เขาตัดไม้ ตัดไม้ลงมา แห้งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่จ้ะ ขาลายหมวกน้ำตาลนี่จ้ะ งามๆ น้อยๆ อ้วนๆ น้อยๆ อ้วนๆ นะจ๊ะ จ้ะ หมวกน้ำตาล สองดอก เอ้ย ขานะ เออ หมวกจ้ะ หมวกส้ม ตั้งโคโมอยู่กะเหลียวบ่เห็น กี้นี่คุณประกรณ์เก็บไปดอกหนึ่ง เหลียวบ่เห็น นี่ ดอกนี่ อ๋อ โอ้ ขายาวงามขนาด เก็บเข้าตู้กลับเมืองไทยให้หมด เด้ หมวกส้มข่อยบ่เห็นเฒ่า โอ้ย เอาเก็บให้แน่ ยืนอยู่ตั้งโดนตั้งนาน เหลียวบ่เห็นเด้นั่นน่ะ
บักงามหนึ่ง
เออ บักงามหนึ่งก็เหลียวบ่เห็นเนาะ โอ้ย ตาก็ได้เนาะ มันส้มบ่คักหั้นนะเนาะ มันอยู่ในป่า มันบัง มันบังงาม
เห็ดนี่ต้องลอง
ได้ละ เออ นี่ล่ะ เก็บรุ่นนี่ล่ะ เมือเมืองไทยเนาะ อันนั้น นี่ล่ะ รุ่นเจ้าจับอยู่นี่นะ เผิ้งอันหมวกส้ม
แหม
หมวกส้มนี่ งวดนี้สิเก็บเข้าตู้แข็งให้หมดเลย เอาไว้อันเมือเมืองไทย ให้เพิ่นลอง เคยเอาตั้งแต่อัน เผิ้งหวานเมือตั้งหลายจ้ะ เมือแต่ละเทื่อ 10 กว่ากิโล เกือบ <laughs> เดือน 20 พุ้นเด้เมือจ้ะ เพราะว่ามันหลายคนจ้ะ ห้าหกคนได้น้ำหนักหลายจ้ะ ได้น้ำหนัก 100 กว่ากิโล เฮาก็เอาแต่เห็ดเมือว่าซั่นจ้ะ กลับเมืองไทยทุกปี เอ้ย บ่แม่นทุกปี
ทุกรอบ
กลับเมืองไทยทุกรอบ รอบอัน 5 ปีเมือเทื่อหนึ่งจ้ะ ลางเทื่อกะ 3 ปีเนาะ ลางเทื่อกะ 3 ปี ลางเทื่อกะ 5 ปีเมือเทื่อหนึ่ง กะเอาเมือแช่แข็งจ้ะ แช่แข็งเป็นดอกเลยจ้ะ เฮาแช่แข็งเป็นดอกแบบนี้ล่ะจ้ะ เฮาก็เอาเมือเป็นดอกเลยจ้ะ มาฮอดบ้านก็ละลายพอดี ต้มแกงเลยจ้ะ ผู้เฒ่าบ้านเฮามักมักจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮาเอาเมือฝากพี่ฝากน้องแบบนี้ล่ะ นี่จ้ะ หันมือตัดมาทางนี้นะ เออ บ่เห็นขาอัน เอ้ย งามๆ เลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อึ๊บ นี่ ว่าล่ะ วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเรานะคะ เห็ดผึ้งหวานเริ่มออกแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เราก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บทุกมื้อแล้วบัดนี้ เพราะว่าคุณประกรณ์หยุดงาน 3 เดือนจนว่าเห็ดหมดพุ้นล่ะจ้า บาดนี้เฮาก็สิได้เข้าป่าเก็บเห็ดทุกมื้อเลยจ้ะ ช่วงเห็ดออกพอดี คุณประกรณ์เราได้หยุดงาน 3 เดือน งามคัก ชุดนี้เฮาได้เซฟอันเดียวแม่นบ่นี่ ดอกเดียวคอรอนี่ นี่เซฟดอกเดียวคอรอ
เอาแล้ว
นี่ได้แต่ขาลาย ขาลายหมวกส้ม บ่เป็นหยัง ได้ขาลายหมวกส้มก็แซ่บ กับเหลืองก็งาม แซ่บ เหลืองก็สิไปแพ็คไว้ พอเหลืองแล้วก็อันขาลายหมวกส้มก็จะใส่ไป พอขาลายหมวกส้มจ้ะ แต่ขาลายหมวกน้ำตาลเฮาบ่เก็บจ้ะ เฮาจะไปฝากยายพินจ้ะ แต่ดอกส้มนี่สิเอาเมือฝากอันผู้เฒ่าอยู่บ้านจ้ะ ยำก๊อดๆ ดีจ้ะ
เก็บเมือเพื่อหมู่เพื่อพวกนำ
เอาเมือให้หมู่ เอาเมือให้ลุงกินจ้ะ ส่วนมากกินเฮาก็บ่เท่าใดดอกจ้ะ เฮามักเก็บจ้ะ เอาจะไปตัดทั้งหัวมัน
เคลียร์อันนี่มัดออกจากในหัวหลุด
เพราะว่าอันเฮาบ่ค่ายกินกันดอกจ้ะ แต่เฮามักเก็บ บ่จ้ะ สวยงามมากจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ได้เยอะเลย
มันก็จำเป็นต้องเอาเด้อ มันติดกันออกมา
มันติดกัน น้อยๆ ก็ต้องเอา มันได้ติดกันออกมาละ ยับมาพี่แม่ เรานำเห็ด
โอ้ นำเห็ดไป
เราบ่อันจับเห็ดมาใกล้เรา เรานำเห็ด นี่ก็ได้กะต่าหนึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่แม่นน้อยเด้อนี่ กะต่าพุ้นนี่นี่น่ะ เบิ่งทรงคือน้อยซื่อๆ เด้อจ้ะ ในกล้องน่ะ แต่จริงๆ ละหลายเด้อจ้ะ นี่หลายหลาย บ่น้อยเด้อนี่ เต็มกะต่าพอดี ได้เทื่อละเต็มกะต่า เทื่อเต็มกะต่าก็โอเคแล้ว
เอาก็บ่เอาตาใหญ่เด้อ
ตาน้อย
<laughs> มันค่อยสิเต็มกะต่า
ตาใหญ่บ่ได้ ตาใหญ่เดี๋ยว
มันเป็นที่สะดุดตา
เออ เอาน้อยๆ ตะเลาะนี่แหละพอดีจ้ะ
พอได้ถือ พอถือคือ
ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ